โอ้ยเปิดภาพออกมาพ่อพี่น้องเลย กับบรรยากาศยามแลงเนาะค่อยค่ำยามแลงกะสิประมาณนี้เนาะ ป้างุนมีดพ่อพี่น้องเลยฝนจะตกบ่มื้อนี้เนาะวันศีลจำเนาะพี่น้อง วันศีลเพ็งพ่อพี่น้องเลยโอ้ งุนมีดงุนผลเนาะพ่อพี่น้องเนาะงุนบักไง บรรยากาศค่อยค่ำยามแลงเนาะพ่อพี่น้อง สองสามมื้อกินนี่ผ่านมากับฝนตกเนาะกะมีน้ำอังทงให้ทงหน้าในเด้อเนาะคือว่าแต่แต่เก่ากะ แหลดพ่อแม่น้องเลยแหลดแหลดเนาะหญ้ายังกระตาย อันนี้ฝนตกห้ำก็คือว่าเนาะพี่น้องเดียวไปทางใดก็เขียวอุ้มทุ่มอยู่เนาะโห บรรยากาศ ใบไม้ใบตอกกะ ชุ่มชื่นเขียวเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศกะ ค่อยค่ำยามแลงกะสิประมาณนี้เนาะ มืดพ้นเนาะพี่น้อง กะบ่ได้ตกกะสามมื้อเลยเนาะที่ผ่านมาก็ตกอยู่พี่น้องเลย ก็ใครแน่เนาะ อากาศมันก็เปลี่ยนแปลงไปกับแบบหนึ่งเนาะแหลกก็ไปแบบหนึ่งอากาศมันมีมืดฝนฝนตกกะ แบบหนึ่ง โอ้หญ้าตองกะเขียวพี่น้องเลยโอ้ทางใต้กะ โงนฝนเนาะสิตกแรงบ่เนาะฮ้อนซ้ำโอ้ทางงัวกะ ค่อยค่ำยามแลงมาแล้วเนาะพี่น้องเนาะงัวควายกะขึ้นมา ใครแต่มีหญ้าปงแล้วนี่เนาะพี่น้องข่าวฝนตกขึ้นมานี่ ป้าทางพี่กะผักบง ผักบง ทองทำแม่สะดวงปลูกเนาะ โดยเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อเนาะ เอฟ ซี ฮักแพงกันเบิดสู่สุคนว่าสิเป็นพังลาวหรือพังไทยหรือต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสะดวงวันนาอีกแล้วเนาะ พี่แหละพ่อพ่อสะดวงกับพวกนี้ก็ส่งให้ทุ่งนาพี่น้องเลย สะดวงก็ออกมา รีวิวให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งเนาะบรรยากาศยามแลง อืมน้ำอ่างพี่น้องเลยเบิ่งนี่ ไปกับปลูกก้าเนาะพี่น้องเนาะไผมีน้ำ ก็หว่านแต่หัวปีว่ะพี่น้องเลย หว่านแต่หัวปีเนาะทางสะดวกผู้ใดเบิดเดือนนี้ก่อนเนาะสิได้ไปหว่าน มันยังพี่น้องเลยข้านไปไล่งัวเนาะ ผู้ใด ให้อันเขาเจ้าอัน จับงัวควายผูกไว้ก่อนสิหว่านเนาะเพราะว่า ทางหน้าสะดวกก็ใกล้กับหนองสระแน่เนาะผู้ใดเขาเจ้าบ่มีหนองกับบ้านแต่หัวปีพ่อพี่น้องเลย ทางสะดวกผู้ใดเนาะเบิดเดือนนี้ผู้ใดสิได้ไปบ้าน คันบ่มีน้ำก็แค่นี้ดูดน้ำนองเนาะพ่อพี่น้องคันบ้านตัวนี้ก็งอไปเผางัวพ่อพี่น้องเลย งัวควายคนก็ทันได้ผูกลายเนาะ ก็ยังนั่นอยู่เนาะพี่น้อง สะดวงก็บ่ได้ออกหน้ากับสองมือเนาะพี่น้องสามมือนี่แหละ อันนี้ก็สิเป็นลำมันที่สะดวงไปซื้อเอามาเมื่อนั้นเนาะพี่น้องเนาะ สามแสนพ่อพี่น้องเลยมัดละซาว ดวงก็บ่ได้นับ มัดละซาวพัน คนก็บ่ได้ใหญ่ได้แหละเนาะเขาก็เอาไปเฮ็ดซับกันน้อยใหญ่ซับกัน ก็บ่ใหญ่ปานใดเนาะก็คือว่าแหละ ทางสะดวกก็บ่มีละมันเนาะละมันที่ว่าพี่น้องเอาให้ก็เบิดแล้วเนาะนี่ก็สะดวกก็ไปซื้อเอาพ่อแม่พี่น้องเลย ไปซื้อที่ว่าแก่มามื้อนั้นแหละเนาะ ที่ไปเห็นคลิปสะดวกก็คือสิฮู้เนาะที่ว่าสะดวกเอาลงมื้อนั้น ไปซื้อก็ป้าทางก็ลำบากแคบแฮงเนาะพ่อพี่น้อง เนี่ยสะดวกสิไปเบิ่ง ต้นมะฮงที่สะดวกปลูกก่อนเนาะผู้ เอานำไปหดก่อนเนาะพี่น้อง ได้กินในไข่เนาะ เพราะว่ามันเป็นเวียเนาะสะดวงกะ ไปลบเอามา บงเนาะพี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่า สิเป็นหมากเนาะสิใหญ่บ่เนาะพี่น้องยันแต่มันตายก่อนเนาะผู้ บ่ได้เอาปุ๋ยมาใส่ อ่านี่ก็สิเป็นหัวสิไข่สะดวงปลูกแล้วนี่กันเนาะ เอาไว้ใส่ เวลาเราต้มหั่นต้มนี่ใส่แก้ข้าว สะดวงกระบงหัวสิไข่ปลูกหัวสิไข่ อันนี้ก็เบี้ยมาคงเอามาที่ว่าเอาเบี้ยมาซักเนาะพี่น้องก็ติดเนาะตะกี้เบี้ยน้อยกว่านี้แล้วนี่ อันนี้ก็คือว่าจะแปลกตาเนาะเยอะแต่ก็ใหญ่อยู่เนาะพี่น้องเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นต้นผู้หรือต้นแม่เนาะพุ่นแหละถ้ารอมันใหญ่หรือว่าเป็นดอกเป็นหมากพุ่นแหละเนาะจังได้ฮู้ว่า พันธุ์ที่ว่าสะดวกมาปลูกสิเป็นต้นแม่ต้นผู้เนาะสะดวกก็บ่ค่อยฮู้ ใหญ่ขึ้นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะ จะได้กินหมากมันในไข่เนาะ นี่ทางนี้ก็สิเป็นทางแม่เฒ่าสะดวงปลูกนี่ค่ะ งัวเขามากินเนาะจนกัดจน เหี่ยนมันนี่มันปงไหม หัวสิไข่หัวคาเนาะพี่เนาะ ปลูกไว้ เวลาเรามีต้มเมียก็ตามเนาะพี่น้องเนาะจะว่าใส่แก้ข้าวหั่นแหละ ก็สำบายเราก็ได้มาเอาเองอยู่สวนตัวเองเนาะบ่อยากไปขอทางใด นี่ก็เป็นเบี้ยผักขมเนาะ หนึ่งกินลวกกินกับแจ่วค่ะพี่น้องเลย ก็แล้วแต่ผู้มักเนาะผู้คนก็ว่ามันขมเนาะทางสะหลวงก็ว่าแซ่บเนาะผักขม ซื้อผักขมเนาะ ลวกกินกับเจียวกบเจียวปลาก็แซ่บ โอ้ยตัดภาพมาบัดนี้พ่อพี่น้อง กำลังล่างเห็ดเผิ่งเนาะพ่อพี่น้อง เห็ดเผิ่งลงป้าเถอะไหลกับบัวลายเลยพอแกงแรงเนาะ มันติดหลอกบักใหญ่นี่เห็ดเผิ่ง เผิ่งลำบ่ เผิ่งลงได้นี่เนาะ อ่าเมนูแมลงคือแกงเห็ดเผิ่งนี่แหละเนาะ โอ้ดอกบักใหญ่พ่อพี่น้องเลย อืม เห็ดนี่มันออกเป็นหมู่ได้นี่เนาะ เห็ดเผิ่งลงออกแล้วจนไหนก็เห็ดปวกแล้วนี่ สิล่างแกง เมนูมื้อแลงเนาะ โอ้ตีนนี่ก็หักตีนมันหักเนาะ แกงแซ่บได้เห็ดเผิ่งนี่ ผู้คนก็ บ่มักเนาะที่ว่ามันมื่นพ่อพี่น้องเลย สะลวงนี่เฮ็ดหยังก็กินได้เบิดเนาะเออคือว่าเฮ็ดกินเฮ็ดวายก็สะลวงก็มัก ผู้คนก็ว่าขม ทางสะลวงก็บ่ได้ขมเนาะแต่ผู้คนว่ากินน้ำแล้วขมเฮ็ดวาย ทางสะลวงนี่ก็ธรรมดาเนาะบ่ได้ขมพ่อพี่น้องเลย เฮ็ดเผิ่งเนาะนี่เฮ็ดละโงกกับ ผู้คนก็บ่กินมันมื่นไข่มื่นกับเฮ็ดเผิ่งนี่แหละ สะลวงเฮ็ดหยังก็กินได้เบิดขอชื่อแต่ว่าเฮ็ดกินเนาะ บ่แค่ผู้คนนี่เลือกกินแต่ เห็ดปวก เนาะพี่น้องทางสะดวกเห็ดเพาะเห็ดละโงกก็กินเห็ดละโงกก็มัก เห็ดละโงกมันก็สิมื่นคือกับเห็ดเผิ่งนี่เนาะผู้คนก็ บ่กินพ่อพี่น้องมันมื่น มันมื่นเนาะเวลาเราตักขึ้นมาจากบ่วงมันมื่นผู้คนก็บ่มักกินแต่เห็ดปวก ทางสะดวกนี่เห็ดหวายก็กินมันขมกันเนาะ กินได้เบิด ผู้คนว่ากินเห็ดหวายนี่กินน้ำแล้วไปขมทางสะดวกนี่ กินได้กับไปกินน้ำก็ธรรมดาเนาะก็บ่ขมพี่น้องเลย เนาะดอกใหญ่ปุ้ยปุ้ย ใส่ผักอีนางเลิศกับส้ม ใบส้มติ้วได้นี่เนาะ ใส่ให้มันส้มพี่น้องเลย คันบ่มีส้มก็บ่แซ่บเนาะกับใบผักอีนางเลิศผักอีนางเลิศก็งามซะเนาะ จะหน่อยก็เห็ดปวกก็ออกแล้วนี่ เห็ดเผิ่งก็ยังออกเนาะพี่น้อง เห็ดเพาะก็ได้กินแล้วเมื่อวานนี้ทั้งแม่สะดวงไปหาเนาะเห็ดเพาะก็มื้อนี้ก็ได้กินแกงเห็ดเผิ่งนี่ ดอกบักใหญ่ ตะปุยอยู่คนพี่น้องเลย อันนี้คันว่ามันออกมาแล้วฝนตกห้ามกับเปื่อยได้นี่ เห็ดเผิ่งเนาะ นี่หลังจากสะดวงล่างแล้วเป็นตีบร้อยเนาะสะดวงก็มา ปาดเนาะพ่อพี่น้องก็บ่ได้แกงเป็นหลอกเนาะโห เจ็ดเป็ดหลอกก็ลายเติบพ่อพี่น้องเลย สะดวงก็สิบ่ได้แกงเบิดหลอกเนาะ จะได้พาเอามีดปาดออก เป็นเสียงเป็นเสียงเพราะว่าสะดวงก็สิบ่แกงด้วยเนาะสะดวงก็สิไปต้ม ต้มน้ำ น้ำเห็ดออกเนาะเพราะว่าเห็ดนี่มันก็น้ำลำอยู่แล้วเนาะพี่น้อง สะดวงก็สิไปตัก ตักน้ำใส่ ไปข้างแล้วก็เอาน้ำลำมันออกเนาะน้ำเห็ดแหละ เพราะว่าเห็ดนี่มันก็อยากลำอยู่แล้ว น้ำมันเนาะ อืมเสียมาข้างไผ่สักก่อน ข้างไผ่ ต้มน้ำลำมันออกเนาะพ่อแม่เนาะ ข้างใส่ไผ่โอ้ก็อยากสีมันมืดดีเด้อเนาะเพราะว่าทางบน ข้างบนเฮือนครัวข้างไผ่บ่มีไฟเนาะพ่อพี่น้องก็อยากมันมืดเลยเนาะ เฮือนครัวสะดวกยังไปไต่ไผ่แคมทางในบ่ ข้างน้ำลำมันออกก่อนเนาะไอ้เผิ่งมันน้ำลำอยู่เลยให้เผิ่งลงพ่อพี่น้องเลยนี่ สะดวกกับข้าวคั่วมันเนาะแกงเห็ดเผิ่งเมนูแกงเห็ดเผิ่งเห็ดเผิ่งลงเนาะพ่อพี่น้องมาเด้อกินน้ำกัน ข้างน้ำลำมันออกก่อน สะดวกกับบ่ได้แกงเป็นหลอกเนาะพาเป็นชิ้นกับลาย ลายเติบพ่อพี่น้องเลย สะดวกกับใส่พื้นหลังเนาะพ่อพี่น้องก็อยากค้นเนี่ย เป่ากับใบเนาะก็เลยเอา ใบอันยังใบหมักตาลบอกต้นตาลเนาะใบต้นตาลพ่อพี่น้องเลยมาเห็ดอันวีเนาะ ใส่พื้นหลังไผ่พ่อพี่น้องเลยยังใส่พื้นหลังไผ่อยู่เนาะ โอ้ น้ำเห็ดพ่อพี่น้องเลย น้ำเห็ดผึ่งลงเนาะก็อยากซีมลำแน่สะดวกก็สิต้มยีนเอาก่อนเนาะจงมาแกง ลังเป็นไอขึ้น ต้มมันพดหยินน้ำดำมันออก เห็ดผึ่งดำพ่อพี่น้องเลยผึ่งลง มันนี่สะดวกกับข้าวคั่วเนาะพี่น้อง แกงเห็ดผึ่งเนี่ยมาตำมักเผ็ด ก็ใส่บัวลายเนาะถึงมันสิน้อยสิกะโอ้ มี เผ็ดเด้อพ่อพี่น้องเลยมีดิบเด้อเนาะ ใส่กระบหลายเนาะทั้งสะพอสะดวกเพิ่นก็บ่ค่อยกินเผ็ดได้เนาะคือว่าได้อายุเพิ่นก็หลายแล้วเนาะ หาก็ได้หามา หกเจ็ดหมากพอเนาะ ใส่บัวลาย ใส่เจ็ดหมากแล้วพอ นี่ตอนนี้กระปรุงได้เรียบร้อยเนาะหลังจากสะดวงหยินน้ำน้ำมันออกพี่น้องเลย แล้วกระปรุงใส่แหลกคือเป็นนัวเป็นเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ไปข้างเนาะ เราแต่เอาอีตู้สมใส่บัดนี้ เอามาข้างเนาะพี่น้องบัดนี้โอ้ยคอนไผ่คอนกลมๆอันนี้ ล้างผักเนาะมีผักอีนางเลือดกับสมผักติ้วพี่น้องเลยไปใส่แกงเฮ็ดเนาะ ลุกแล้ว คอนกลมๆคอนไผ่ นี่กำลังผุดอวบๆพี่น้องเลย หลังจากเนาะเขาต้มหยินน้ำลำมันออกอะน้ำใสๆนี่เนาะคันสะดวงบนหยินน้ำมันก็ลำเนาะน้ำผึ้งพี่น้องเลยเฮ็ดผึ้งลงเนาะ วันนี้ก็สิเอาสมลงเนาะสมผักอีติ้ว ถ้ามีสมผักอีโมงก็ใส่สมผักอีโมงเนาะอันนี้สมผักติ้วพี่น้องเลย นี่ ให้มันพดเนาะให้พี่น้องผู้ใดถ้ารอบัดสิปรุงจองผักอีตูลงเนาะ โดยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ สะดวกก็สิได้จบลงเพียงส่ำนี้ก่อนอื่นก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องฝากเขากดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้สะดวกเด้อเนาะถ้าสะดวกว่าผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยเนาะไปพบพ้อกันในคลิปหน้าขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี